นะ ท่านจะยกกองทัพมาทั้งโลกก็ดับไม่ได้ด้วยนะท่านจะเอาน้ำทั้งมหาสมุทรมาดับก็ดับไม่ได้ นะ ไฟแห่งราคะตัวนี้ ไม่สามารถดับได้ด้วยน้ำ นะ ไม่มีทาง นะการจะตัดกระแสการปรุงแต่งนี้คือท่านต้องไม่คิดเรื่องนี้ นะ ต้องไม่คิดเรื่องนี้ เพราะความคิดนั้นน่ะมันจะนำไปสู่ความปรารถนา ยิ่งมันปรารถนามันก็จะหวนคิดแต่เรื่องเดิม นะ เพราะอารมณ์กามราคะนี่ผลักดันให้มันคิด มันจะคิดแต่เรื่องกาม ผู้เห็นภัยเห็นวัฏฏะตัวนี้ นะท่านจะเป็นผู้ทวนออกจากกระแสตรงนี้ นะ เมื่อรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ตัดกลับมาสู่ลมหายใจ นะ ไม่ให้มันคิดนึกต่อไป นะ เหมือนดังคำที่ พระอานนท์ได้ตรัสถามพระพุทธองค์ว่า เราควรปฏิบัติอย่างไรกับสตรีพระพุทธเจ้าค่ะ พระอานนท์ถาม นะเธออย่าดูเลยอานนท์ เนี่ยสิ่งแรก นะถ้าจำเป็นต้องดูล่ะพระพุทธเจ้าค่ะ นะ เธออย่าสนทนาด้วยอานนท์ หากจำเป็นต้องสนทนาล่ะพระพุทธเจ้าค่ะ เธอจะสนทนามากความอานนท์ เธอจะสนทนาในที่ลับ เธออย่าอยู่เพียงลำพัง2 ต่อ 2เห็นไหม ท่านให้หลีกพูดง่ายๆคือให้หลีก ให้หลีก นะ เพราะท่านรู้ว่าใจเนี่ย ผู้กำลังฝึกอยู่เนี่ยใจยังไม่มั่นหรอก ให้หลีกให้ระมัดระวังสำรวมตาสำรวมหูสำรวมจมูกสำรวม นะผัสสะอายตนะทั้งหมดสำรวมให้หมดเลย นะ เพราะกำลังสตินี่ยังอ่อนอยู่ นะเมื่อกำลังสติอ่อนปัญญาก็อ่อน เพราะสติปัญญามันคือตัวเดียวกัน นะมันเกิดพร้อมกันมันมาพร้อมกันมีสติก็มีปัญญา สติอ่อนปัญญาก็อ่อน นะ ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ปัญญาที่ว่าเรารู้นะใครก็รู้ ผมเชื่อเลยว่านั่งอยู่นี่ท่านรู้หมดนั่นแหละ ว่ากามราคะนี่เป็นข้าศึกเป็นภัย นะ ท่านรู้หมดแหละแต่ทำไมมันเอาไม่ได้ล่ะมันช่วยไม่ได้ล่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ปัญญาเป็นแค่ความรู้ เป็นแค่ความเข้าใจ นะ